ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับแป้งในเกม Rat Race นะคะ เป็นเกมเกี่ยวกับการจำลองของชีวิตหนูนะคะ ว่าไอ้หนูที่เราซื้อมาจาก ตลาดนัด <laughs> หมู หนู หมูอะไรล่ะ หนูนะคะที่เราซื้อมาแล้วเราก็เอามาเลี้ยงในกรงเนี่ย มันจะมี ชีวิตความเป็นอยู่ยังไงนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่านะคะว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้เราก็ต้องเปลี่ยนร่างเป็นหนูก่อนนะคะ <laughs> หนูไหมเนี่ย โอเคค่ะ ลองดูกันเลยนะคะ ว้าว เฮ้ย จิ๊ดจิ๊ดจิ๊ด จิ๊ดจิ๊ด เฮ้ย นี่มันมืดแล้วนี่นะ ปล่อยฉันออกไป ปล่อยฉันออกไป ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 5 ทุ่มกว่าแล้วนะทุกคนก็น่าจะหลับกันหมดแล้ว คิดแผนการร้ายยึดครองโลก เฮ้ย ปล่อยฉันออกไป ไอ้มนุษย์ เฮ้ย ตอนนี้เนี่ยเราไม่มีแรงนะ เฮ้ย กินซะหน่อยดีกว่า เฮ้ย มีแรงไปยึดครองโลกแล้วนะคะ โอ้เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าการเป็นหนูนี่ต้องอยู่ในที่คับแคบแบบนี้นะ โอ้อันนี้ ฉี่แตกหรือเปล่าอ่ะ แต่เราลองลงไปดูข้างล่างกันดีกว่านะ เช้าแล้วเนี่ย เช้าแล้ว ยังอยู่บนกรง <laughs> ยังอยู่ในกรง ตอนนี้เราเจอกับทางออกนะนี่เป็นทางออกของมนุษย์นั่นเอง แต่ว่า เราเป็นหนูนะ เราก็อยู่ได้แค่ในนี้ นี่มันหนังสือพิมพ์นี่ นี่มันคืออะไรอ่ะ เป็นสิ่งที่ทุกคนอาจจะคาดไม่ถึงนะว่าเกมนี้มันละเอียดมากๆนะ เดี๋ยวแม่งจะถอยหลังให้ดูว่าสิ่งที่เราทำนั่นก็คือ อึนั่นเอง ไหนวันนี้ท้องผูกอ่ะ อีกรอบดีกว่า ได้มาแล้วนะคะ อึ2 เม็ด เฮ้ย เสียงเจ้ามนุษย์ คุยอะไรกันอะ เฮ้ย นี่มันคลินิกหมอเถื่อนนี่ เป็นหนูเราต้องห้ามลืมมันนี้เลยนะ ซึ่งหนูทุกตัวต้องเคย ยกเว้นหนูบ้านนะ บันเทิง บันเทิง เนี่ยวิ่ง วิ่งยันเช้านะ วิ่ง น่าสงสารหนูอ่ะ เราก็วิ่งกันยันเช้าเนี่ย ตอนนี้ไม่รู้กี่โมงแล้ว เพลิดเพลินนะ เฮ้ย พอแล้ว ไม่สนุกเลยอ่ะ นี่คืออะไรอ่ะ มนุษย์นี่ก็ช่างคิดนะเอากล่องรองเท้ามาทำเป็นรังหนู รู้ไหมว่าฉันไม่ชอบกล่องรองเท้าอ่ะ พวกนายไม่ลงทุนเลยนะ เช้าแล้ว ขี้ก็ไม่มาเก็บให้ฉัน กระโถเอ้ย ตอนนี้เราก็ขึ้นไปข้างบนนะคะโอ้หนูค่อนข้างบังคับยากเนี่ย เสียงก็ดัง เฮ้ย ไม่มีอะไรดีเลยเฮ้ยกินน้ำดีกว่า ชีวิตหนูมันก็มีแค่นี้สินะคะ เฮ้ย พอแล้ว ฉันไม่เล่นกับพวกเธอแล้ว นอนดีกว่า ยังไงก็เราก็จบชีวิตการเป็นหนูแค่นี้นะยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย วี